สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีหวยวันพุธครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 เลขเด่นกำลังวัน ผมก็ได้มีสูตรเลขกำลังวันทั้ง 4 สูตรครับ มาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทาง ประกอบกันตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นกำลังวัน สรุปเลข 4 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นชนกับสูตร มาครบ 3 ตัว 2 ตัวบน เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรเลขกำลังวันนะครับ มีทั้งหมด 4 สูตรครับ ในแต่ละสูตรนั้น เป็นเลข ประจำ เป็นเลขตารางตามทักษะนะครับ ซึ่งในงวด ล่าสุดครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ครับ เป็นเลขกำลังวัน 4 สูตรครับสรุปเลขทั้ง 4 สูตรชนกันนะครับ ได้เลขเด่นนะครับเลขเด่น 4 สูตรชนกัน 2 4 6 2 4 6 7 9 ครับทดลองก็5กับ0ครับผลการออกสลากเลขท้าย 3 ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 เลข 3 ตัวท้าย 3 ตัวบนครับออก 750 ครับ 750 ครับ 7 เข้าในชุดเด่นนะครับ 50 เข้าในชุดรองครับ5กับ0ครับ 750 ส่วนเลขชุด 2 ตัวล่างออก 23 ครับมาตัวเดียวครับ 2 ตัวล่างครับเข้า 2 ตัวเดียวครับนี่คือสูตรในงวดของวันที่ 16 สิงหาคมนะครับส่วนเลขชุดนะครับสรุปเด่นก็ถือว่า ในชุดสรุปเด่นนะครับไม่เดินตามสูตรนะครับไม่เดินตามสูตรเพราะว่า สรุปเลข 2 สูตรชนกันที่ผมสรุปเด่นไว้นะครับ ในเลขชุดนี้ครับในเลขชุด 3 สูตรชนครับถือว่างวดนี้หลุดหลัก หลุดไปเลข 0 ไม่มาครับเพราะ 0 นี้ไม่ชน 2 สูตรนะครับเด่นสูตรเดียวครับในสูตรนี้ นาเข้านะครับนาเข้าอยู่ที่ 750ครับในสูตรนี้ครับส่วนสูตรนี้มา2ตัวครับสูตรนี้มาตัวเดียวครับส่วนเลข2ตัวล่างครับในสูตรที่2นี่จะมา2ตัวล่างครับเข้า2 3ครับเข้า2 3แต่ในสูตรนี้เดิน2งวดแล้วครับในสูตรนี้ครับเดิน2งวดแล้วนะครับเข้า3ตัวตรง2งวดแล้วครับในสูตรที่3ครับสรุปเลขเด่นชนครับ3 4 6 7 8 9ครับคือ ไม่มาเลข0ตัวเดียวครับสรุปในชื่อเลขเด่นนะครับเลขเด่น4 6 7 9 5ครับผลการออกก็คือ750ครับ750ก็พลาดไปครับในงวดนี้ครับในชุดสรุปเด่น2ตัว2ตัวบนล่างครับในชุดสรุปเด่น2ตัวบนล่างในงวดนี้ถือว่าพลาดครับหลังจากที่เข้าเดินมา2งวดนะครับเดินมา2งวดคนนี้พลาดนะครับในงวดของวันที่1 กันยายน 2564 ผมก็ได้มีเลขสูตรนะครับเป็นเลข หวยวันพุธนะครับเป็นเลขหวยวันพุธที่ผมได้สรุปเลขสูตรมาลงให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับมาดูกันครับ หวยวันพุธงวดประจำวันที่1 กันยายน 2564 ครับเลขเด่นกำลังวันมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรครับ ในแต่ละสูตรนั้นเป็นเลขตามตารางครับตามตารางทักษะประจำครับในสูตรที่1เลข กำลังวันพุธนะครับกำลังวันพุธเพราะการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่1 กันยายน 2564 ตรงกับวันพุธครับ ตรงกับวันพุธ เป็นวันข้างขึ้นนะครับเป็นวันข้างขึ้นผมได้นำเลขกำลังวันนะครับทั้ง4สูตรมาสรุปชนให้สมาชิกดูนะครับมาดูครับนะเลขสูตรที่1เป็นเลขกำลังวันครับเลขเด่นก็คือ2 3 4 6 8 9 1ครับ2 3 4 6 8 9 1นี่คือสูตรที่1ครับสูตรที่2ครับเป็นเลขประจำวันพุธครับเป็นเลขตารางประจำวันพุธเลขเด่นครับ4 1 6 9 3 2 5ครับ4 1 6 9 3 2 5ครับนี่คือเลข ประจำวันพุธครับสูตรต่อไปครับสูตรที่3ครับเป็นสูตรแบบหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับเป็นเลข ประจำวันของเดลินิวส์ซึ่งตรงกับวันพุธครับเลขเด่น4 1 3 5 2 6 9ครับ4 1 3 5 2 6 9ครับสูตรต่อไปครับสูตรที่4ครับสูตรหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ครับ แนวทางเลขกำลังวันข้างขึ้นนะครับซึ่งในวันที่1 กันยายนครับตรงกับวันขึ้นนะครับตรงกับข้างขึ้นผมเน้นเลขกำลังวันข้างขึ้นมาลงนะครับ เลขเด่นครับก็มี4 1 5 9 8ครับ1 2 5ครับ4 1 5 9 8 1 2 5นี่คือ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ครับมาสรุปชนกัน4สูตรครับสรุปชนกัน4สูตรที่ผมสรุปชุดเด่นไว้ครับชุดเด่นชน4สูตรมีเลข1เลข2เลข4เลข9ครับ1 2 4 9ครับส่วนชน3สูตรรองครับ3 5 6ครับ3 5 6มานับเลข1ครับจะชนกี่สูตรครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข2ครับ เลข2 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข2ชน4สูตรครับเลข3ครับเลข3 1สูตร2สูตร 3 สูตรครับชน3สูตรเด่นรองครับเลข4ครับ เลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข4 4สูตรครับเลข5ครับ เลข5นะครับเลข5เลข5 1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข5เด่นรองครับ3สูตรครับเลข6ครับ เลข6นะครับ1สูตร2สูตร3สูตรเลข6 3สูตรเด่นรองครับเลข6เด่นรองครับเลข7ครับ เลข7ในสูตรนี้ไม่มีเลข7ครับเลข7ไม่เด่นครับไม่มีเลข7เลยครับต่อไปเลข8ครับ เลข8 1สูตร2สูตรไม่เด่นครับ2สูตรครับเลข8ครับเลข9ครับ เลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรเลข9 4สูตรครับต่อไปเลข0ครับ เลข0นะครับเลข0เลข0เลข0ไม่มีเลข0ครับ ไม่เด่นครับเลข0นะครับ8กับ0 8กับ0ไม่เด่นครับสรุปนะครับสรุปเลขเด่นนะครับ ชน4สูตรมี ชน4สูตรครับคือเด่นชน4สูตรมี1 2 4 9ครับ1 2 4 9เด่นรองครับชน3สูตรครับ3 5 6ครับ3 5 6นี่คือสูตรเลขกำลังวันนะครับในงวดวันที่1กันยายนนะครับ ผมจะนำเลขกำลังวันในกลุ่มนี้ครับรวมเข้ากลุ่มด้วยกันครับทั้งเด่นทั้งรองครับจะมี1 2 4 9 3 5 6ครับ7ตัวครับจะนำไปชนกับเลขสูตรมาครบ3ตัว2ตัวบนมาดูในสูตรนะครับ สูตรเด่น2ตัวบนล่างครับสูตรเด่น2ตัวบนล่างซึ่งเป็นเลขสูตรนะครับ ผมนำเลขสูตรมาครบ3ตัว2ตัว3ตัวบนล่างนะครับมี3สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3ครับ หลักวิธีการคิดนะครับวิธีการคิดในสูตรที่1ให้นำเลข รางวัลที่1งวดถัดไปอีกงวดหนึ่งคืองวดวันที่16สิงหาคมนะครับ งวดวันที่1สิงหาคมครับออก9 1 0 2 6 1 9 9 1 0 2 6 1มาเป็นตัวตั้งครับและนำเลขรางวัลที่1งวดล่าสุด16สิงหาคม2564ครับออก4 0 4 6 7 5 0มาเป็นตัวบวกครับให้ตรงหลักครับ หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนให้ตรงหลักใครหลักมันครับได้ตัวเลขแล้วก็ นำบวกกันนะครับบวกลงมา2แถวครับแถวที่เป็นแถวที่3แถวที่4ครับวิธีการบวกครับ0บวก1เท่ากับ1ครับ1บวก0เท่ากับ1ครับเลข1เลข1เป็นเลขเด่นนะครับ6 5บวก6เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก5เท่ากับ6ครับ6ตัวหลังครับเลขเด่นครับ1กับ6ครับ เลขต่อไปครับหลักร้อยครับ7บวก2กับ9ครับ9บวก7เท่ากับ66 6ตัวหลังครับเลข9เลข6เป็นเลขเด่นครับ หลักต่อไปครับหลักพันครับ6บวก0เท่ากับ6ครับ6บวก6เท่ากับ12 2ตัวหลังครับเลข6เลข2เป็นเลขเด่นครับ หลักต่อไปครับ4บวก1เท่ากับ5ครับ5บวก4เท่ากับ9ครับ5กับ9เลขเด่นครับ0บวก9เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9ครับ9เลข9 2เป็นเลขเด่นนะครับ สรุปนะครับ9 5 6 9 1 1 9 9 2 6 6 1 เป็นเลขเด่นครับสรุปผมดึงมาในกลุ่มนี้ครับมี 1 มี 2 มี 5 มี 6 มี 9 ครับ 1 2 5 6 9 ครับ 5 ตัวครับ 1 2 5 6 9 ครับนี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับในสูตรที่ 2 ให้นำรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดคืองวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 มาเป็นตัวตั้งครับก็คือออก 4046750 ครับ 046750 มาเป็นตัวตั้งครับ วิธีการก็นำเลข 3 รหัสมาคงที่นะครับเป็นเลขคงที่คือเลข 3 ไปบวกให้ได้ทุกหลักครับ 3 ตั้งบวกให้ตรงทุกหลักครับบวกได้3ครับวิธีการบวกคือ 3 บวกลงมา 2 แถวครับ3บวก0เท่ากับ3ครับ3บวก3เท่ากับ6ครับเลข 3 กับเลข 6 เป็นเลขเด่นครับในสูตรต่อมาหลัก 10 ครับ3บวก5เท่ากับ8ครับ8บวก3เท่ากับ11ครับ8กับ 1 เป็นเลขเด่นครับ3บวก7เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก3เท่ากับ3ครับ0กับ3เป็นเลขเด่นครับ3บวก9 3บวก6เท่ากับ9ครับ9บวก3เท่ากับ12 2ตัวหลังครับเลขเด่นคือ9กับ2ครับ3บวก4เท่ากับ7ครับ7บวก3เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ7กับ0เป็นเลขเด่นครับ3บวก0เท่ากับ3ครับ3บวก3เท่ากับ6ครับเลขเด่นคือ3 6ครับสรุปเลขนะครับ3 7 9 0 8 3ครับ6 2 6 0 2 3 1 6ครับเป็นเลขเด่นครับที่ผมดึงมาครับ มีดึงมาครับ1 2 3 6 7 8 9 0ครับ1 2 3 6 7 8 9 0ครับขาดตัวเลขคือ5กับ4ครับในกลุ่มนี้ครับ5กับ4ไม่มีครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับ5กับ4ไม่มีครับในสูตรนี้ครับนี่คือสูตรที่2ครับต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3ให้นำเลขรางวัลที่1งวดล่าสุดครับวันที่16สิงหาคมครับออก0 4 6 7 5 0ครับ0 4 6 7 5 0มาเป็นตัวตั้งครับและนำเลข7นะครับไปบวกให้ตรงหลักทุกหลักครับตั้งแต่หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนให้ตรงหลักใครหลักมันครับวิธีการบวกลงมา2แถวครับเป็นบวกมาเป็น4แถวครับ7บวก0เท่ากับ7ครับ7บวก7เท่ากับ14 4ตัวหลังครับเลขเด่นคือ7กับ4ครับหลัก10ครับ7บวก5เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ7บวก2เท่ากับ9ครับ1กับ2 2กับ9เป็นเลขเด่นครับ7บวก7เท่ากับ14 4ตัวหลังครับ7บวก4บวก7เท่ากับ11 1ตัวหลังครับเลขเด่นคือ4กับ1ครับ7บวก6เท่ากับ13ครับ3ตัวหลังครับ3บวก7เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ3กับ0เป็นเลขเด่นครับ7บวก4เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก7เท่ากับ8ครับ1กับ8เลขเด่นครับ7บวก0เท่ากับ7 7บวก7 14 4ตัวหลังครับเลข7กับเลข4ครับเป็นเลขเด่นครับสรุปนะครับ ในสูตรที่3ครับเลขเด่นครับ7 3 1 4 2 7 4 8 0 1 9 4ครับที่ผมสรุปมาครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 7 8 9 0ครับ1 2 3 4 7 4 7 8 9 0 ครับ ครบนะครับขาดเลข 5 กับเลข 6 นะครับในกลุ่มนี้ครับขาดเลข 5 เลข 6 นี่คือสูตรที่ 3 ครับเลขเด่นมาครบ 3 ตัว 2 ตัวบนครับสูตรที่ 3 ครับผมจะนับแต้มชนนะครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับมาดูนับแต้มที่เลข 1 ครับเลข 1 1 สูตรนะครับใน 3 สูตรครับสูตรกลุ่มนี้สูตรกลุ่ม 2 สูตรกลุ่ม 3 นะครับ1 1 1 ชน 3 สูตรครับเลข 1 ครับ 2 2 2 ชน 3 สูตรครับ 3 3 3 ชนตัวรองครับชน 3 ชน 2 สูตรครับ 3 แล้วก็ 4 ครับ 4 ไม่เด่นนะครับ 5 ครับ 5 5 5 ไม่เด่นครับ 6 ครับ 6 6 ครับ 6 ชน 2 ครับ 7 ครับเลข 7 7 7 ชน 2 ครับเลข 8 ครับ 8 8 ชน 2 ครับ เลข 9 ครับ 9 9 9 ชน 3 สูตรครับเลข 9 ครับเลข 0 ครับ เลข 0 ครับชน 1 2 ครับเลข 0 นะครับ สรุปนะครับชน 2 สูตรครับสรุปเลขเด่นนะครับ ใน 3 สูตรชน 3 สูตรมีเลข 1 เลข 2 เลข 9 ครับ 1 2 9 เป็นเลขเด่นนะครับ และชน 3 สูตรครับ 3 6 7 8 0 ครับ 3 6 7 8 0 นะครับ 3 6 7 8 0 นี่คือเลขสูตรนะครับมาครบ 3 ตัว 2 ตัวบนนะครับผมจะนำสูตรนี้ครับไปชนกับเลขกำลังวันนะครับเป็นเลขกำลังวันครับซึ่งเลขกำลังวันสรุปเลข 1 2 4 9 3 5 6 ครับ 1 2 4 9 3 5 6 นะครับมาดูเลขที่ชนกำลังวันนะครับ 1 3 4 9 2 5 6 ในสูตรนี้ครับ ผมจะนำสูตรนี้ครับ 1 2 9 3 6 7 8 0 ครับชนเลขกำลังวันนะครับ 1 2 4 9 3 5 6 ครับ 1 2 4 9 3 5 6 เลขที่ชนกันนะครับ สรุปเลขชนกันนะครับมีเลข 1 ครับ 1 ชนครับ 2 ชนครับ 2 2 ชนครับ 3 ชนครับ 3 3 ชนครับ 6 ชนครับ 6 6 ชนนะครับ 6 ชนครับ 9 ชนครับ 9 ชนครับ 9 9 ชนนะครับที่ชนกันมีด้วยกัน 5 ตัวครับ 1 2 3 6 9 ครับ 1 2 3 6 9 เป็นเลขที่ชนเด่น 5 ตัวครับผมจะนำ5ตัวนี้ครับ 1 2 3 6 9 ไปจับคู่ชุด 2 ตัว บนล่างนะครับมาดูชุด 2 ตัวบนล่างครับที่ผมสรุปจับคู่ไว้นะครับ ในชุด 2 ตัวบนล่างครับผมจะนำเลขสรุปเด่นนะครับ 1 2 3 6 9 ครับมาจับคู่เป็นชุด 2 ตัวบนล่างดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 ครับจับคู่กับเลขในกลุ่ม 5 ตัวครับยัย 1 1 1 2 1 3 1 6 1 9 2 วางหลัก 10 จับคู่กับเลขในกลุ่มนะครับ 5 ตัวครับจะได้ 2 1 2 2 2 3 2 6 2 9 3 วางหลัก 10 ครับจับเลขกับ 5 ตัวในกลุ่มครับจับเลขชุดนะครับ 5 ตัวในกลุ่มจะได้ 3 1 3 2 3 3 3 6 3 9 6 วางหลัก 10 ครับจับตัวเลขในกลุ่มครับ 5 ตัวครับจะได้ 6 1 6 2 63 66 69 ครับ 9 วางหลัก10ครับจับเลขในกลุ่ม 5 ตัวครับ 1 2 3 6 เข้า 9 ครับจะได้ชุด 9 หลัก10ครับจะได้ 9 1 9 2 9 3 9 6 9 9 ครับ 9 1 9 2 9 3 9 6 9 9 นะครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ 25 ชุดนะครับเป็น 25 ชุดที่ยังไม่ตัดนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ 25 ชุดจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดที่ผมสรุปเด่นความน่าจะเป็นนะครับให้สมาชิกดูนะครับจาก 25 ชุดผมสรุปมาอยู่ที่ 4 ชุดครับมี 1 9 2 9 3 6 9 6 ครับ 1 9 2 9 3 6 และ 96 ลุ้นกันครับใน 4 ชุดนี้เป็นเลขเด่น 2 ตัวบนล่างครับจะมาเลขท้าย 2 ตัวบนหรือจะมาเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลข กำลังวันนะครับชนกับเลขสูตรมาครบ 3 ตัวบนผมได้นำจับคู่ให้สมาชิกดูเป็นนะครับแนวทางครับส่วนใน 4 ชุดนี้ครับชุดเน้นครับชุดเน้นผมเน้นไปที่ 29 และ 36 ครับ 29 และ 36 29 นี่ครับ 29 และ 36 ก็ต้องมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ 29 นะครับ 29 เน้นไปเลขท้าย 2 ตัวบนครับ 2 ตัวบนครับเลข 29 ครับ เน้นไปเลขท้าย 2 ตัวบนครับมาลุ้นครับจะมาตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวบนหรือไม่ครับนี่คือ 29 ครับส่วน 36 ครับ ส่วน 36 ครับเน้นไปที่ 2 ตัวล่างครับ เน้นไปที่ 2 ตัวล่างครับนี่คือเลขเด่น 2 ตัวล่างครับมาลุ้นกันนะครับจะเป็น 29 หรือจะเป็น 36 ครับในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 ครับนี่คือเลขสูตรที่ผมได้สรุปเลขเด่นจากสูตร เลขมาครบ3 ตัว 2 ตัววนชนกับเลขกำลังวันนะครับได้เลขเด่นที่ชนกัน 5 ตัวครับ 1 2 3 6 9 ครับ 1 2 3 6 9 แล้วผมนำเลขชุดนะครับ 1 2 3 6 9 มาจับคู่ชุด 2 ตัวได้ทั้งหมด 25 ชุดครับ 25 ชุดเป็นชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมสรุปเด่นความน่าเป็นไว้นะครับ 4 ชุดครับ 1 9 2 9 3 6 9 6 ครับ 4 ชุดครับส่วนชุดเน้นครับชุดเน้นที่ผมสรุปนะครับเน้นไปที่ 29 29 เน้นไปที่ 2 ตัวบนครับ 36 นะครับเน้นไปที่ 2 ตัวล่างครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขสูตรที่ได้สรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ สติพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง เลขกำลังวันชนกับเลขสูตรมาครบ 2 ตัวบนล่างลงที่สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ มาลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปเลยครับไว้สมาชิกสูตรหวยบดินทุกท่านนะครับ โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ